เรื่องใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะเรื่องใหญ่มากบอกแค่นี้แหละเรื่องใหญ่ยิ่งกว่าเรื่องพระที่ดิฉันออกมาพูดอีกเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้จะต้องพูดและก็ขอพูดเลยเพราะว่านี่ค่ะคุณขาทุเรียนกวนแพรรี่ไพรวัลย์เออนะอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ดิฉันเป็นแม่ค้าคนก็ชอบแบบแพรรี่พูดเรื่องนู้นให้ฟังหน่อยแพรรี่พูดเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยแพรรี่เทศให้ฟังหน่อยสติค่ะนะคะดิฉันไม่ใช่พระดิฉันไม่มีการเทศดิฉันบิณฑบาตไม่ได้ฉะนั้นนะคะดิฉันเป็นแม่ค้าค่ะคุณอ่ะได้ฟังอะไรหลายๆอย่างเป็นแง่คิดจากดิฉันแล้วอยากให้ดิฉันออกมาให้แง่คิดพูดธรรมะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ช่วยอุดหนุนสินค้ากูด้วยค่ะนะคะจบจบแบบจริงใจทุเรียนกวน by แพรรี่ไพรวัลย์นะคะเอาคลิปนี้ขายเลยทุเรียนกวนมีสองขนาดนะคะแพ็คใหญ่แปดชิ้นสี่ร้อยกรัมสี่ร้อยห้าสิบบาทพิมพ์มาเลยใต้คลิปนี้แล้วกันรหัสกอไก่หนึ่งแต่ถ้ามีงบจำกัดเอาไปสี่ชิ้นแบบนี้อันนี้เป็นทุเรียนกวนนะคะเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ไม่ใส่สีไม่ไม่ใช่ไม่ใส่สีไม่ใส่แป้งไม่เติมน้ำตาลทุเรียนกวนเนื้อหมอนทองสีเหลืองนวลแบบนี้ทุเรียนเกรด เอ กวนแพ็คเล็กสี่ชิ้นแบบนี้น้ำหนักสองร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบบาท พิมพ์รหัสกอไก่สองแพ็คใหญ่แปดชิ้นกอไก่หนึ่งแพ็คเล็กกอไก่สองแค่นั้นเลยจบจบนี่เรื่องใหญ่เป็นไงล่ะทุเรียนทอด by แพรรี่ไพรวัลย์ใช้เนื้อทุเรียนหมอนทองเกรด A พรีเมียมแผ่นใหญ่ ไม่ใส่สารไม่ใส่สีไม่เก็บค้างปีทำวันต่อวันแพ็ควันต่อวันส่งวันต่อวัน ถุงใหญ่ น้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัมห้าร้อยบาทพิมพ์ทอทหารหนึ่งถุงเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม สองร้อยห้าสิบบาทพิมพ์ทอทหารสองอ่ะทอทหารหนึ่งทอทหารสองหรือถ้าอยากได้โปรทุเรียนทอดถุงใหญ่สองถุงลดสองร้อยเหลือแปดร้อยบาทพิมพ์ทอทหารสองตัว ทอหนึ่งทอสองกับทอทอเลือกเอาและอย่างสุดท้าย เนี่ยกูขายของแบบนี้เลยทุเรียน freeze dry สินค้าใหม่ทุเรียน freeze dry ใครที่ชอบทานทุเรียนที่มี feeling เนื้อทุเรียนแท้ๆกรอบหอมอร่อยและมีกลิ่นทุเรียนเหมือนกินไอศครีมทุเรียนแต่นี่เป็นทุเรียน freeze dry ทำจากเนื้อนี่ทุเรียนหมอนทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันไม่ใส่แป้งและเกรดพรีเมียมหรูหรามีสองขนาด ขนาดแรกหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม ห้าร้อยสิบเก้าบาท พิมพ์รหัส ฟอฟัน หนึ่งถุงเล็กสองร้อยเก้าสิบบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนี่อันนี้แต่ว่าดิฉันกินไปหน่อยนึงแล้วนะมันก็เลยเหลือแค่นี้อันนี้หนึ่งร้อยกรัมแต่จริงๆมันเต็มถุงเลยพิมพ์ for fun สองอ่ะทุเรียน freeze dry ถุงใหญ่ for fun หนึ่ง for fun สองแค่นี้แหละนี่คือเรื่องใหญ่ที่อยากจะบอกช่วยอุดหนุนสินค้าด้วยพิมพ์มาหรือถ้าใครพิมพ์ไม่เป็นทักแชทตอนนี้เลยซื้อสินค้าแพรรี่ทุกอย่างโอนเงินชื่อบัญชีนายไพวันปลาอินซีตอนนี้ไม่ได้ขายถ้าสั่งซื้อคือมึงสั่งจากมิจฉาชีพขอบคุณค่ะ